สวัสดีครับเพื่อน YouTube เพื่อน YouTube นะครับ ผมช่างปานเมืองนนท์นะฮะ วันนี้ผมจะมานำเรียนเกี่ยวกับเพื่อนๆได้สอบถามเรื่องปีกไม้ที่เรา ไม่ใช้แล้วทิ้งนะฮะ ผมก็เลยเอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ เนี่ยไม้พวกนี้นะฮะ มันมีคุณค่านะฮะ ดัดแปลงแล้วมันก็เป็นราคา เพราะว่าพวกที่นิยมไม้ เขาชอบประดับโคมไฟนะมันก็สามารถจะทำโคมไฟได้อย่างเดียวนะฮะ อย่างที่ผมให้นำให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ แล้วก็ทาสีย้อมไม้เป็นสีไม้สักอะไรก็แล้วแต่เราชอบนะฮะสองเที่ยว อันนี้ก็เหมือนกันนะอันนี้ก็เป็นปีกไม้ใหญ่ ใช่ไหม ถ้าบางคนไม่รู้คุณค่าก็ไปเผาไฟทำเป็นเชื้อฟืน แต่ผมมีความคิดว่าของพวกนี้มันเป็น ประโยชน์ในด้านงานศิลปะอะไรนะฮะ ก็มีความคิดที่แปลกไปอีกนะฮะ นั้นสภาพเดิมที่ของเขาอยู่ก็คือเป็นลักษณะอย่างนี้ เราก็จะทิ้งขว้างเป็นไม้สักนะฮะพวกนี้เป็นไม้สักหมดนะครับ เนี่ยก็จมอยู่ในดินมั่งเป็นกองไม้มั่งอะไรนะฮะ ผมก็ มาปรับปรุง นะฮะ ทำเป็นโคมไฟนะฮะอย่างเนี้ยยังไม่เป็นปีกไว้ตัวเนี้ยมีคนต้องการมาก พอเราทำขึ้นมาเขาเห็นว่าชอบใจมาก เขาบอกว่าเขา ไม่เคยเห็นที่ปีกไม้ที่มันมีลักษณะนี้เลย ส่วนใหญ่แล้วก็ไม่ได้สนใจนะฮะ นี่ผมก็มาดัดแปลงเป็นโคมไฟ เราก็ใช้ ขั้วหลอด เป็นพลาสติกเนื้อแข็งสีน้ำตาลให้เข้ากันนะ ก็ต่อไฟ แล้วก็ใช้ไฟรุ่นใหม่ที่มันเห็นไส้นะฮะมันจะมองดูสวยเวลากลางคืนอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ก็ สามารถดัดแปลงได้นะฮะแล้วไม้ที่เราลัดขั้วเนี่ยก็จะเป็นปีกไม้เหมือนกัน ก็จะมีรอย ริ้วรอยอะไรของความเก่าแก่ของเขาเนี่ยที่จมอยู่ในดินมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะครับ เราก็จะมายึดด้วยสกรู ยึดด้วยกาว นะฮะใช้กาวยึดสกรูยึด ข้างหลัง นะเนี่ยผมยึดด้วยสกรูดำเนี่ยก็มองไม่เห็น นะ ก็เสร็จแล้วก็ใช้งานได้แล้วก็สามารถจะไปติดตั้ง โชว์ได้นะฮะ อันนี้มีราคานะฮะ มีคนต้องการแต่ผมไม่ให้เพราะว่าผม เจอไม้ลักษณะนี้เจอยากมากครับ ถือว่าเป็นไม้ที่สวยชิ้นหนึ่งของไม้สักที่เราเห็นมานะ คือเขาตามธรรมชาติเขา ซึ่งเป็นไม้ ลักษณะเก็บเก่าแก่มานานแล้วนะฮะ ก็เลยให้เพื่อนๆได้ทราบครับนะเมื่อก่อนเราไม่ได้ตกแต่งก็จะเป็นไม้ลักษณะนี้ นะฮะ ที่ราคาของไม้นี่ก็จะลักกั้นกันไปเรื่อยๆนะ งานประดิษฐ์ทั้งนั้นนะพวกนี้มีราคาหมดนะครับเนี่ยนะเห็นอย่างเงี้ยครับมีราคาหมด เราสามารถมาตกแต่งเรียงทำเป็น อะไรที่ดัดแปลงเกี่ยวกับงานศิลป์ได้สบายเลยครับ อันนี้ก็เหมือนกัน นะก็เป็นไม้สักที่ ทับถมกันมาเป็นเศษฟืนเศษอะไรนะ ก็เลย นำสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ได้นะแล้วมันเป็นประโยชน์ ได้จริงๆนะ มีราคาขึ้นมาเลยนะเพราะบางบ้านเขาบอกว่า เป็นโคมไฟที่มีโลหะเป็นแก้วเนี่ยเขาเบื่อแล้วเขาว่า ต้องการแบบเนี้ย ทำให้ผมทีอะไรที เราก็มีจำกัดครับไม้สวยๆมันมีจำกัดถ้าเผื่อใครที่มีศิลป์มีอะไรก็เอาไปดัดแปลงได้นะ ทำด้วยตัวเรานี่แหละครับ การลงทุนก็ไม่ได้มากมายอะไรเท่าไหร่ถ้าเผื่อเรามีอุปกรณ์ของเรานะฮะ อยู่เนี่ยเราก็มาล้าง ให้สะอาดแล้วก็ทาด้วย น้ำมันเคลือบผิวไม้2เที่ยว นะ ก็จะสวย ยิ่งเวลากลางคืนเนี่ย เราสามารถจะไป ติดในห้องโชว์ได้ ไปห้องอาหารห้องรับแขกเล็กๆห้องครัวอะไรนี่ได้หมดนะครับ แล้วแต่ความสวยของไม้อีกทีหนึ่งนะฮะ อันนี้มันเป็นไม้ อีกแนวหนึ่งซึ่งผมยังไม่ได้ทำรายละเอียดให้ ติดโคมคู่ครับอันนี้ยาวสามารถจะติดโคมล่างบนได้ ซึ่งผมจะนำเสนอในโอกาสหน้าต่อไปเพราะมีคนสอบถามว่าไม้ยาวทำยังไง ถ้าเผื่อเราไปตัดครึ่งก็จะไม่สวย เราใช้ทั้งผืนเลยใช้ผืนของเขาเลยเขายาวแค่ไหนเนี่ย70 เซนนี่เราใช้ทั้งผืนเลย แล้วไฟเนี่ยมันก็จะอยู่ center กลางนี่พอดีไฟล่างไฟบนนะฮะ ก็สวยนะ ไอ้อันนี้ก็ลดลั่นกันไป ไม้อันนี้ก็เป็นรองไม้ตัวนี้เพราะไม้ตัวนี้จะออกลักษณะเป็นศิลป์มากกว่าอันนี้ก็ธรรมดา แต่มูลค่าก็หลายร้อยบาทนะ ทำเสร็จแล้วก็ เป็นราคาหลายร้อยบาทเหมือนกันครับ ผมก็เลยนำเรียนเพื่อนๆว่า สิ่งพวกนี้ เราอย่าไปมองข้ามนะเพราะอันนี้เกิดจากธรรมชาติ เราไม่สามารถจะไปสกัดหรือแกะมันออกมาเป็นรูปนี้ได้ครับ